มา สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาเมืองสองเฒ่ากินข้าว พอดีตาเราได้ไข่มดแดงพี่น้อง มาด่วนเราเออกมาขายเหลือมุกเดียว แต่ว่าได้หลายอยู่เด้นะพอได้ หลายเติบอยู่น้องบีบ่ใส่บักพริกหลายมันสิเผ็ดก็เลยใส่เป็นข้าวคั่วใส่ผักหลายๆ นะ อันนี้ก็เป็นต้มปลาคือเก่านั่นเดจาน เอามาใส่รสนะ โอ้ย ต้มปลาต้มปลาเอาจานนี่ไหม
อย่างนี้ใส่
ฮะ
มันได้ใส่
แล้วก็ใส่ดอกมันสิย่อยลงหันแมงวันเด้ หลานแห่งไปนั่งหัน มากินข้าว ฮ้อน ที่เราเข้าไปในบ้านเราหันเขาเจ้าวางได ไม่อย่างคือตากแต่ผ้าแต่ว่าสั่นมดมือว่าสั่นเขาเจ้าว่าน้องบีซักผ้าอยู่มดมือพี่น้อง โอ้ยเสียน้องพิมพ์สิเฮีย ก็เลยโอ้ยฝ่าวน้ำแดดหันดอก ผ้ามันหลาย เล็กหน่อยเปลี่ยนกะมือละสามสุดสี่สุดแล้ว ผ้ามันหลายก็เลยซัก ซักอยู่มดมือ ซักผ้าอยู่มดมือมากินข้าวกับก้อยไข่มดแดง ใส่บักพริกนิดเดียว ใส่หลายสีเพชรโพด ใส่ต้นหอมผักซี่ผักซี่ใบเลื่อยพี่น้อง อันนี้เป็นต้มปลาที่ตาเล่าเฮ็ดไอ้มื้อเช้ากินมื้อเช้า มันยังกับปิ้งไก่คือเก่า ผักพายผักกาดหิน โอ้คือมีเสียงบ่แม่นออกไปกินข้าวแล้วบ่พ่อ จังว่าคือเป็นมิดมิดเสียงมื้อนี้
คือบ่ตักต้มปลาไปให้มัน
บ่ยเรากินอยู่ทง มื้อวานเขาเจ้าลาบเป็ดตัวมื้อวาน บ่ทันได้ไปซ้ำ นี่แม่นเจ้าของบ้านเพิ่นได้หยังเลี้ยงอีกบุมื้อนี้ นี่พอแล้วเฮ็ดงานอยู่นี่พี่น้องนี่มองมองมองปุ่มใหม่นี่ล่ะมองนี่ล่ะ เพิ่นเฮ็ดงาน เฮ็ดบ้านเฮ้อมันหยังรถติดตมบ่น่ะ ติดตมหรือติดคลอง บรรยากาศ แดดออกแต่ว่าก็มืด มืดครึ้มคือเก่า แดดออกแห่งมืดแห่งครึ้ม เก็บผ้าสุดหนึงแล้วก็ตากอีกสุดหนึงนี่ละหมดละละบานนี่ เก็บอันนี้น้องบีกะสิเมียนเลย สิเก็บเข้าไปในบ้านเลย ก็สิกวาดบ้านเพราะว่าล้างถ้วยเฮ็ดหยังแล้วแล้วเหลือแต่ กวาดเฮียนโอ้บ่ทันได้มาเขา แล้วก็สิรอไปรับน้องพิมพ์ น้องไม้ไปนำรถรับส่งพี่น้องน้องไม้เข้าไปข้างใน น้องพิมพ์เพิ่นอยู่น้องนอกนี่ ตากผ้า ตากผ้าแข้งแดดได้บ่แม่นตากผ้าใส่แดดแข้งแดด เดี๋ยวแดดมันสิบดนี่จาก โอ้ยฮ้อนเอาฮ้อนเอา ส่วนแม่เรากินอยู่ทงพี่น้องก็พอ เพราะว่าพอเราออกไปกินข้าว ก็เลยกินอยู่ทง มันแดด แดดร้อน ร้อนคักร้อนแน่ ว่านหางแขก ว่านหางจระเข้ อันนี้ผักผักกินขมแล้วก็ผักซี่ใบเลื่อยพี่น้อง ผักกินขมผักซี่ใบเลื่อยน้องบีเที่ยวเด็ดไปเด็ดมากมัน มันบ่ค่อยเกิดเท่าไร ค่อยลิลิลิเอา อันนี้ก็จะเป็นต้นพริก อันนี้ต้นดอกไม้ตาเราใส่มาเรามาใส่กระถางต้นดอกอีหยังบุนี่นี่ ผู้ใดรู้จัก ต้นขาวๆ ไปต้นขาวๆสั่นดอกขาวๆ ดอกขาวๆผ้าเมืองสวนผักสวนครัวของ อยู่บ้านเฮาของยาย ที่ปลูกไว้เป็นบักพริกพี่น้องอันนี้เป็นต้นบักพริกอันนี้ข้างบ้าน นี่เห็นบ่ เราปลูกไว้หมด อันนี้ก็ต้นพริก ขุดหลุมขุดหลุมแล้วกากาใส่กระถาง กาใส่กระถางแล้วแล้วก็มาลง มาขุดหลุม ปลูกนี่กระถางที่เรากาใส่ อันนี้ก็จะเป็นผักขาดใบกะเพรา ผักขาดใบกะเพราอันนี้ก็จะเป็น พริกคือกันอันนี้เป็นไอ เอียงก็เขาเอิ้นกะละมังอาบน้ำมันแตกก็เลยเอามาเฮ็ดเป็น แนวปลูกผักเอาดินเอาหยังใส่เนาะพี่น้อง ต้นน้อยหนาหรือบักเฉียบของเฮา ว้ายน้องมีฮ้อนมาผักตำลึงผักตำนินเฮากำลัง แตกยอดมันถือฝน ถือฝนกำลังแตกยอดป้าดบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศบ้านเรา ก็สิประมาณนี้เนาะ มันต้นมะพริกต้นนี้ยาวยาว แห่งมันได้เกิดหน่วย อันนี้หวานหางแข ฮ้อนแห้ง มันสิตกมาอีกอยู่ เมืองส่งแล้ว เพราะว่าทางโรงเรียนของพิมพ์ทางในในอำเภอ เป็นที่แดด แดดแห้ง เป็นแดดแห้งๆอยู่ เอานี่หูพึ่งเพราะว่า ห้องแต่กินข้าวไปบางหันได้หนิห้องแต่เกีย มากินข้าวน้ำ สองเถาคือเก่าพี่น้อง ส่วนมื้อแลงเมนูแซ่บๆพี่น้องก็รอติดตามมึงเนาะ ว่าเฮาสิได้เมนูหยังมาสู่กิน แซ่บๆก็สิเสียง ตาแล้วมึงมวย มวยโลกแล้วเปิดโทรศัพท์ไปฟังเสียงเอา ค่ากินข้าว แซ่บๆนำกันสำหรับมื้อนี้ได้ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง ก้อยไข่มดแดง มันด่วนเราไปแย่เราเลยมาขายให้ เหลือเพิ่นเหลือมกเดียว คันเหลือสองมกก็สิอิ่มเพิ่นอยู่อันนี้เหลือมกเดียวพากันยอมกินอยู่นี่ มันได้มกเดียว เนาะกินข้าวนำกัน สำหรับพี่น้องได้หยังกินแน่กะคอมเมนต์กันเขามาบอกในเด้อพี่น้องพากันได้หยังกินเที่ยงกินง่ายกินแลง เนาะ คอมเมนต์เขามาบอกกันนำแน่ สำหรับสองเฒ่ามื้อนี้กิน ข้าวก้อยไข่มดแดงต้มปลาเรียบร้อย ส่วนแม่ อยู่ทง เนาะ เราอยู่ทงหน้าแล้วก็สิกินอยู่พื้นพี่น้อง เมื่องันเขา ผมมันสิแตกบ่ล่ะคือพ่อนี่
แต่นี้
ต้องมาเพี้ยนเอาน้ำอีกเนาะ อันนี้เพิ่นว่านไป ว่านว่านไปช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามเพิ่นว่านแล้วพี่น้อง กลับมากลางคืนกลับมายามมื้อแลง ฝนเทลงบักไงเลย เพิ่นเที่ยวมาเปงน้ำออกเปงน้ำออกมันสิแตกบ่เอาไปมาย่านแม่นเพิ่นเฮ็ดหน้าตมอยู่บัดนี้ สิมาได้เที่ยวสูบน้ำเที่ยววานเที่ยวสูบน้ำแต่ว่าคันถ้ามันบ่ตกอีกมื้อนี้มื้ออื่นมันก็บ่เป็นหยังดอก โอ้น้ำน้ำน้ำ น้ำออกจากต้นไม้ เนาะ เมนู อุ้ยผักกระถิน กินกับไอ้อหย่างเกาะหอยนางรมแซ่บๆได้หวานได้ยอดผักกระถิน เวลาเฮามีหอยนางรมนี่ไม่หายอดผักกระถินหอยตะบ่มีเด้ ยามนี้หลายๆ อ่ะขอบพระคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตาม สำหรับคลิปนี้และก็คลิปที่ผ่านมาเนาะพี่น้องมา ขอแซ่บๆนำกันไปไงอิ่มแล้ว โอ้เสียงรถไปแล้ว ไปแล้วไปกินข้าวแล้วพ่อพูดไปแล้วพี่น้อง ออกไปกินข้าว เพราะว่าเราบ่เป็นหยังคือว่ากินในบ้านเราสิออกไปเมืองคุ้ยนำพี่น้อง เรา ไปจอบเมืองคุ้ยอยู่ทงนำแม่ก็เราแม่เราก็อยู่อยู่เราห่วงคุ้ยเรา <laughs> จังว่าแม่เราก็ต้องเที่ยงก็ต้องบ่ได้เข้ามาเป็นหยังเพราะว่าคันมื้อใดพอเราบ่ได้กินข้าวอยู่ฝุ่นคันเราสิบอกไว้เราก็แฮ่งได้เข้ามากินข้าวในบ้าน คือมื้อวานมื้อวานเขาเจ้าลาบเป็ดเลยบ่ได้ออกไป นี่มื้อนี้ออกไปกินข้าวทง เนาะ แล้วก็พี่น้องขอบพระคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้และก็คลิปที่ผ่านมาฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำ เนาะน้องบีลำลาไปก่อน กราบสวัสดีจ้า